สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าซิมที่จะโทรออกในเครื่อง Moto G ยี่สิบ อันนี้ก็มีสองอย่างบางคนเคยพูดว่าโอ้ยพี่กดปุ๊บมันโทรปั๊บเลยทำไง คือมันไม่ถามสักคำว่าจะโทรซิมไหนอ่ะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็บอกโอ้พี่กดแล้วให้ให้มันโทรไปเลยได้ไหมไม่ต้องมาถามว่าซิมหนึ่งซิมสองหรืออยากจะเลือกซิมไหนซิมหนึ่งไปเลยเช่นอ๋อซิมหนึ่งเอาไว้ใช้โทรเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะซิมหนึ่งไม่ใช่เน็ตซิมสองไม่ใช่โทรอ่าเพราะฉะนั้นการตั้งตั้งค่าก็ตั้งมีซิมสองใช้โทรเลยแบบกดปุ๊บโทรไปเลยซิมหนึ่งซิมสองอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยอาจจะตั้งตรงไหนยังไงอ่าอันเนี้ยเราก็ ไปตั้งค่าได้โดยอย่างแรกเวลาเราใช้งานเนี่ยนะเวลาเรากดโทรศัพท์เนี่ยกดเอาเรากดเบอร์ปุ๊บอ่าแล้วเรามากดโทรคือตรงนี้อ่าเรากดโทรตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันก็จะโชว์อะไรมันก็จะโชว์อย่างนี้อ่าโดยปกตินะในเครื่องได้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าเอ่อคุณจะโทรที่ซิมหนึ่งหรือจะโทรที่ซิมสองอะไรอย่างเงี้ยบางทีมือลั่นมือลั่นไปกดปุ่มนี้ก่อนไปกดติ๊กถูกตรงนี้ไว้ก่อน หรือคุณจะกดติ๊กถูกจากตรงนี้ก็ได้ถ้าคุณจะเลือกอ่านะถ้าติ๊กถูกเดี๋ยวนะอ่าถ้าติ๊กถูกจากตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราโทรครั้งต่อไปมันก็จะโทรซิมที่เรากดเช่นคุณติ๊กถูกตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ แล้วคุณกดโทรด้วยซิมสองครั้งต่อไปเมื่อคุณกดโทรมันจะโทรได้ซิมสองโดย automatic ไม่ถามคุณแล้วโอเคไหมแต่ถ้าคุณไม่ได้ติ๊กถูกมันก็จะถามคุณอย่างเงี้ยทุกๆครั้งโอเคไหมอ่าถ้าสมมติติ๊กถูกไปแล้วอ่าเราเลือกอันนี้เป็นการเลือก ที่เราจะใช้ซิมสองในการโทรอ่าอันนี้แต่ถ้ากดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกดไปแล้วเกิดอยากแก้อาปี้ไม่ได้เลยผมอยากโทรซิมหนึ่งทำไงเกิดไปได้ซิมอินเทอร์เน็ตพร้อมโทรฟรีมาทุกเครือข่าย <laughs> อันนี้มือลั่นกดปุ๊บโทรปั๊บเลยจะแก้ยังไงอ่าอันนี้มันก็แก้ได้ สองทางเอาแบบง่ายๆก่อนนะเอาแบบง่ายๆก็รูดเมนูทางลัดลงมาคุณจะเห็นเรื่องการเชื่อมต่อข้อมูลมือถืออยู่ให้กดแช่ลงไปบนคำว่าเชื่อมต่อข้อมูลมือถือโอเคไหมอ่ะกดรูดลงมาแล้วก็กดแช่ลงไปนี่แค่นี้เอง คุณก็จะเข้ามาสู่หน้านี้คุณก็จะเห็นนี่เรื่องการอนุญาตการโทรนี่เห็นไหมมันก็จะ กดลงไป มันขึ้นว่าถามทุกครั้งโอเคไหมอันเนี้ยเรายังไม่ได้ตั้งค่าแต่ถ้ามันตั้งค่าแล้วมันจะเป็นยังไงก็จะเช่นเรากดซิมสองอ่ะกดไปซิมสองมันก็จะนี่อนุญาตการโทรเป็นซิม เอ ไอ เอส เห็นไหมอ่ะหรือคุณจะสดเป็นซิม ทูก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนไม่ได้แบบกดปุ๊บแล้วโทรในซิมที่เลือกเอาไว้สิเราอยากให้มันถามก่อนบางทีเราแบบ อ๋อซิมเน็ตเราใช้โทรฟรีในเครือข่ายเราก็อยากให้มันถามเรานิดนึงบางทีคนบางคนที่เราติดต่อด้วยเขาใช้ซิมค่ายเดียวกับที่เราใช้เน็ตนะเราอยากให้มันถามอ่ะอยากให้ถามพี่จะกดให้มันถามซิมจะไปยากอะไรพี่จะกดลงไปบนการโทรแล้วก็ถามนี่ถามทุกครั้งแค่นั้นเองมันก็จะเข้ามาเรื่องการถามเวลาโทรออกมันก็ถามคุณว่าคุณจะใช้ซิมไหนโทรเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณก็อย่าไปมือลั่นไปกดให้มันจำก็แล้วกันกดจำก็มาแก้อ่าแล้วถ้าเกิดเมนูทางลัดกดแล้วมันไม่เข้าทำไง อ่าพี่อ่ามาเอาเอาเอาทางไม่ลัดก็ได้ <laughs> ไม่เอาทางไม่ลัดมันก็อ้อมหน่อยอะพี่พี่เข้ามาในตั้งค่ามันก็เข้าได้นี่อ่ะเมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเราก็ไปเลือกนี่เครือข่ายนี่และอินเทอร์เน็ตกดลงไปบนเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตจากนั้นคุณก็มากดเลือกหัวข้อนี่ซิมการ์ดเห็นไหมเนี่ยซิมการ์ดกดลงไปก็จะเข้ามาหน้าเดิมอย่างเมื่อตะกี้ที่เข้ามาจากเมนูทางลัดนั่นแหละเช่นเดียวกันก็มาเปลี่ยนได้เนี่ยอนุญาตการโทรก็ไปแก้เอาก็แล้วกันอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ถามว่ามือลั่นไปทำไงกดปุ๊บโทรปั๊บเลยอยากจะแก้ให้มันถามเราก็มาแก้จากตรงนี้ได้หรืออยากจะให้มันแบบกดปุ๊บแล้วโทรปั๊บเลยคุณก็สามารถตั้งค่าได้ก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ